สวัสดีครับทุกท่านมารับชมช็อตเด็ดในเกมของครูพงษ์กันต่อนะครับ ครูพงษ์หมากแดงคู่ต่อสู้หมากขาว จังหวะนี้ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยเข่าลอยบุกขึ้นไปครับ ครูพงษ์นำเบี้ยขึ้นมากินไล่เม็ด คู่ต่อสู้ใช้เม็ดแลกเบี้ย ถ้าครูพงษ์ใช้เบี้ยกินคู่ต่อสู้จะหงายนะครับ ครูพงษ์จึงตัดสินใจนำเรือไปผูกเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยเม็ดกลับมา ครูพงษ์ตัดสินใจแลกเรือออกไปหนึ่งลำ คู่ต่อสู้ใช้เรือกิน ครูพงษ์นำโคนขึ้นมา คู่ต่อสู้ส่งโคนขึ้นไป ครูพงษ์บุกคู่ต่อสู้ด้วยการส่งเบี้ยมาไล่เม็ด คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยกินไล่ม้า ครูพงษ์นำม้าขึ้นมากิน โจมตีเม็ดโจมตีเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งม้าขึ้นไป ผูกเบี้ย และเกาะโคน ครูพงษ์ตัดสินใจใช้เบี้ยกินเม็ดไล่โคน คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปไล่ม้า ครูพงษ์นำม้ากินโคน คู่ต่อสู้นำม้ากินโคนรุก ครูพงษ์หลบขุนลงไปให้ปลอดภัย คู่ต่อสู้นำเรือไปเกาะเบี้ย ครูพงษ์ถอยม้ากลับ คู่ต่อสู้ดึงโคนลงมา ครูพงษ์นำเรือมาเกาะม้าไว้ คู่ต่อสู้ถอยม้ากลับมา จังหวะนี้ครูพงษ์บุกด้วยการส่งม้ามารุก คู่ต่อสู้กินแลกม้า ครูพงษ์นำม้ากินรุก คู่ต่อสู้หลบขุน ครูพงษ์หงายเบี้ยไล่ม้า คู่ต่อสู้ส่งม้าไปบุก ครูพงษ์ถอยม้าไปผูกเบี้ยริม คู่ต่อสู้นำม้ามากลางกระดาน ครูพงษ์นำโคนมาไล่ม้า คู่ต่อสู้ถอยม้ามาแลก ครูพงษ์นำโคนบุกขึ้นมา คู่ต่อสู้กินแลกม้า ครูพงษ์นำเรือมากิน คู่ต่อสู้กินเบี้ยริม ครูพงษ์ถอยเบี้ยหงายมาจับกินเบี้ยริม คู่ต่อสู้นำโคนขึ้น ครูพงษ์ยันเบี้ยริมไว้ คู่ต่อสู้นำขุนขึ้น จังหวะนี้ครูพงษ์ได้โอกาสปักเม็ดมารุก คู่ต่อสู้ใช้โคนกิน ครูพงษ์นำเรือมารุก คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมา ครูพงษ์ใช้โคนกิน คู่ต่อสู้นำเรือมาจับกินโคน ครูพงษ์ใช้เรือกินเบี้ยผูกโคน คู่ต่อสู้นำเรือกินเบี้ย ครูพงษ์นำขุนขึ้นมา คู่ต่อสู้นำเรือเกาะกินเบี้ย ครูพงษ์นำขุนขึ้นมา คู่ต่อสู้หงายเบี้ย ครูพงษ์นำเบี้ยหงายมารุก คู่ต่อสู้หลบขุน ครูพงษ์ดึงเบี้ยหงายมาตาจอสี่ คู่ต่อสู้ดึงเบี้ยหงายกลับมา ครูพงษ์ถอยโคนลงไป เตรียมนำขุนขึ้นมา คู่ต่อสู้กินเบี้ยริม ครูพงษ์นำขุนเบียดขึ้นมา คู่ต่อสู้นำขุนติดเรือ ครูพงษ์นำเรือจับกินเบี้ย คู่ต่อสู้นำเรือมาผูก ครูพงษ์นำเบี้ยหงายมารุก คู่ต่อสู้หลบขุน ครูพงษ์ใช้เบี้ยหงายกินเบี้ยคว่ำเปิดรุก คู่ต่อสู้นำขุนขึ้น ครูพงษ์ถอยเบี้ยหงาย คู่ต่อสู้หลบเบี้ยหงาย ครูพงษ์นำขุนเบียดเข้ามา คู่ต่อสู้เข็นเบี้ยจะขึ้นไปหงาย ครูพงษ์ยืดเรือมา คู่ต่อสู้นำขุนขึ้น ครูพงษ์นำขุนเบียดเข้ามา คู่ต่อสู้ยืดเรือไป ครูพงษ์นำเรือมารุก คู่ต่อสู้หลบขุน ครูพงษ์นำเบี้ยหงายเข้ามา คู่ต่อสู้หงายเบี้ย ครูพงษ์ถอยโคน ครูพงษ์รุก คู่ต่อสู้หลบขุน ครูพงษ์กินเบี้ยหงาย คู่ต่อสู้กดขุน ครูพงษ์นำเรือรุก คู่ต่อสู้หลบขุน ครูพงษ์นำโคนขึ้นมา คู่ต่อสู้หลบเบี้ยหงาย ครูพงษ์นำเบี้ยหงายรุก คู่ต่อสู้หลบขุน ครูพงษ์นำเรือมารุก คู่ต่อสู้หลบขุน ครูพงษ์นำเรือมาจับกินเบี้ยหงาย คู่ต่อสู้ดึงเบี้ยหงายกลับมา ครูพงษ์ใช้ขุนจับกินเบี้ยหงาย คู่ต่อสู้นำเรือผูก ครูพงษ์นำโคนบุกเข้ามา คู่ต่อสู้ขยับขุนติดเรือ ครูพงษ์จับกินเบี้ยหงาย คู่ต่อสู้ขึ้นขุน ครูพงษ์ตัดสินใจกินรุก คู่ต่อสู้กิน ครูพงษ์กินเรือ คู่ต่อสู้นับสับหมาก 44 นะครับ นับทุกตัวบนกระดานก่อนนะครับ 1 2 3 4 ต่อไปเริ่มนับ 5 โคนเข้ามาครับ คู่ต่อสู้จะออกจากหน้าโคน ขุนไปขวาง เบี้ยหงายมาครับ เบี้ยหงายมาครับ คู่ต่อสู้ติดกินเบี้ยหงาย ดึงเบี้ยหงายมาตานี้ครับผม คู่ต่อสู้ต้องถอยขุนลงมา จากนั้นให้เรานำขุนเบียดเข้ามา คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมา นำขุนมาด้านนี้ครับ คู่ต่อสู้เดินขุนขึ้น ถอยโคนไปป้องกัน คู่ต่อสู้เดินขุน นำขุนเบียดเข้ามา คู่ต่อสู้หลบขุนลงมา นำเบี้ยหงายเข้ามาครับ คู่ต่อสู้หลบขุน นำโคนเข้ามา คู่ต่อสู้หนีขุน นำขุนเรามาขวางไว้ครับ คู่ต่อสู้หลบขุน นำขุนเรามาขวาง คู่ต่อสู้เดินขุน นำเบี้ยหงายเข้ามา คู่ต่อสู้เดินขุน โคนเข้ามาครับ คู่ต่อสู้หลบขุนเข้ามุม โคนเข้ามาครับ คู่ต่อสู้ติดกินโคน ถอยโคน รุกจนครับผม เป็นครูพงษ์ที่ชนะคู่ต่อสู้ไปได้อย่างสวยงามนะครับ หวังว่าช็อตเด็ดในคลิปนี้จะทำให้พี่น้องทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกไทย หากชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับครูพงษ์ด้วยนะครับ พี่น้องท่านไหนที่สนใจอีบุ๊กของครูพงษ์ทักไลน์ ID Chess ร1มาหาครูพงษ์ได้เลยนะครับ ราคาลดพิเศษเหลือเล่มละ 50 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ